ปั่นหน้ามึงได้นี่ปาดเงื้อบ่นี่
เหือได้ครับพี่น้องนี่เหือได้นี่เหือได้นี่
บ่แม่นดอกไปถือไปอันนั้นน้ำไว้ของหันน่ะ
ฮะ เหือได้นี่
บ่
บ่แม่นแน่ผัวเพิ่นสิจ้อยมื้อนี้ละ
เอออย่าไปไกล อย่าไปไกลมันสกปรกมันสิเหนียว
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮ็ดเวียกซอยนะส่ง
อันจะมาขึ้นครองส่วน
โอ้
งัดคือตั้งผุนบ่
บ่ได้
ถ้าบ่จบหลายอัน อันก็ซับๆกับส่วนเอาหัวส่วนขึ้นได้บ่ ได้สิเดียวบ่
อุ้ยอุ้ย
ว่ามันมีสกีเรียนอยู่
<laughs>
วันนี้ทีมงานเล่นขี่เนาะทุกคนเนาะ
อีกแล้วเหรอ
เล่นขี่
เหมือนวันนั้นนะเราที่เราถ่าย
มาส่งคน มาส่งมันรับจอบเนาะ เดี๋ยวนี้ทีมงานเฮานี่งานเอาเงินก็เอางานจ้างเราก็เอาบ่บ่แม่นเนาะทุกคนบ่เล่นบ่หยอกบ่หัวไปซั่นแหละ โอ้ เดี๋ยว หายใจก่อนเนาะทุกคนเนาะ
หายใจหอบเยอะหายใจหอบ
เอามากดขี้งัวซอยตาสินเนาะทุกคนเนาะขี้งัวที่เขากวนมาเรามาเฮ็ดว่าปุ๋ยหมักอะมันก็เริ่มเปื่อยแน่ล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่เปื่อยปานใด แต่มันอยากเปียกแน่เพราะว่าเรา รดน้ำมันเนาะ เด็กๆเขา โหนี่ไผ ทีมงานให้กำลังใจเขาคือหลายเด้อ <laughs> ฮะ สวัสดีค่ะยังเด็กๆเด้อ
สวัสดีแล้วเมื่อกี้ไง
สวัสดีค่ะ ฟิง สวัสดีค่ะ มีแต่ผู้แลนนี้กล่องมานี่ เฮ้ยเบาแทบเบาแทบมันก็มา
ครับผม
หักก่อนเบาแทบน้อยหนึ่ง
เข้ามา
มาล้างเบาต่ำน้อยหนึ่งอันมันนอก แต่ทรงเฮดแตะเสาพุ่น
สวัสดีครับ
แต่ทรงเฮดแตะเสาพุ่น เด็ดขี่แต่ว่าขี่มันอยากเปียกน้ำแน่เพราะเฮ็ดปุยปุยมัก
กูไหนคุณค่าหนาเนาะ
เพิ่นเอาขี่ว่างเอ้ยเอาเอาหญ้ามามาปู แล้วก็ เอาขี้งัวมาทับ
ที่เราเคยผลขนมา
เออ ที่เราเคยคุ้นนั่นแหละ มันก็เริ่มเปื่อยแล้วเพราะว่าเพิ่นสิเริ่มลงหน้า เพิ่นสิเริ่มลงหน้าแล้วไถนาหุดนั่นแหละทุกคนเราก็จะโกนขี้งัวออก
นาก็คือเขาทำหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าตาสินเราเฮ็ดไว้อืม หน้าตรงโน้นนั่นแหละตาสินเราเฮ็ดเป็นสวน
เขาตัดต้นไม้ออกหมดแล้ว
เกษตรพอเพียงเราเนาะเกษตรพอเพียงตาสิน ปลูกผักปลูกกล้วยนั่นแหละ
พี่อ่านเคยถ่ายสวนลุงสินไหม
ฮะ
พี่อ่านเคยถ่ายไหม
ไปถ่ายถ่ายน้อยหนึ่ง
ถ่ายน้อยหนึ่ง
ไปถ่ายสวนตาสินให้หน่อยหน่อยดิเดินไปเดี๋ยวเดินได้ไหม โอ้ไม่ได้
อะไรนะ
งั้นเดินไปถ่ายแล้วป๊าป๊า พี่บิวตีล่ะนี่ขึ้นไปตรงนี้นี่ได้ไหม
อ๋อ ต้องเดินขึ้นไปเลยเหรอ
ไปสวนตาสินไหม
มันต้องเดินขึ้นไปเลยเหรอ
เดินได้ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูถ่ายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไปเดินก็ได้
ให้หนูเข้าไปไหมแล้วค่อยถ่ายออกมา โอเค เราต้องเดินไปก่อน
มึงจะทำอะไร
ออกค่ะออก ต้องไปเดินไปกันนะคะทุกคน
จีกันยังสิบ่เคยเห็น
เดี๋ยว รถเยอะมาก ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายให้พี่อ่านกัน เป็นช่วงเวลาที่ได้ถ่ายอีกครั้งนะ นี่ก็คือทุกคนอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็คือต้องไปถ่ายป๊าป๊าข้างใน แล้วก็ค่อยออกมา เราก็เดินไปสวนลุงสิงห์กัน เดินไปแบบ <laughs> โอเคทุกคนเราขอวิ่งนะคะ ก็คือเหนื่อยมาก นี่ก็คือถึงสวนแล้ว เดี๋ยวเราจะทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อุ้ยเราแกล็อกอะโอ้โหล็อกอีกแล้ว เราจะเข้าไปได้ไง โอเคเราต้องไปถ่ายทางนู้นนะคะ เขาล็อก ล็อกอีกแล้ว ล็อกแล้วมันก็เข้าไม่ได้ เขาล็อกเขาไปถ่ายในคนเดียวแล้วทีนี้ได้กลับไปอีกแล้วเหรอเหนื่อยมาก พี่อ่านมันเข้าไปไม่ได้สิล็อกประตู เราก็ลงกัน ไป ตอนนี้ทุกคนจะอยู่ที่ว่างนะคะ ก็ขอในการขึ้นก่อนเราต้องเข้าไปถ่ายข้างใน ไปกันดีกว่านะทุกคน ไปกัน มันต้องขึ้นไปใช่ไหม
เออ ทีมงานเล่นขี้ รีวิวกับภาคกันนี่แหละตอนนี้เขาเห็นยังกันอยู่
ตอนนี้กำลังขน
กำลังเล่นขี้
ขนขึ้น แล้วก็ สนุกไหมที่
ขี้แบบนี้ไม่สนุกเท่าไหร่ ไปถ่ายคลิปไล่เหมือนมันบอกไม่ค่อยลื่นเนาะแบบนี้ทุกคนเนาะ
โอ้พี่นอนไหนวันนี้
ลงมาข้างล่างก็ได้พี่บิว
จะมาถ่ายตรงนี้
มันเห็นทุกคนไหม
เห็นดูนะเดี๋ยวหนูต้องถ่าย โอเคเห็นทุกคนแล้ว
อาทรงหยุดงานก็ได้ได้เฮ็ดกังเว้นผู้เดียว สวัสดีครับ แต่ว่าแดดมันจะองศาเหมือนสี่สิบเนาะ ทุกคนคือสภาพบังโลดแดดอุบลก็เว้นสี่สิบองศา
ป๊าป๋ามาทำคนเดียว เหงื่อแตกมาก
สี่สิบองศา
ได้ขึ้นไปพักครั้งเดียว แล้วก็ลง
แต่ส่งจุดเดียวผ่าใบมากันเนาะแดดบ่ทน
มันร้อนมาก
สี่สิบองศากับบุอีหลาไผเด้อ ระวังจะเป็นฮีทสโตรกเนาะทุกคนเนาะอากาศแนวนี้
ใช่
ยามร้อนก็ร้อน ยามหนาวก็ว่าหนาว เล่นรถผีมาเล่นผีมาเล่นใส่กล่องผีเร็ว เด็กๆ
ขุดค่ะ ขุดแบบสนุก
มาแม่พิง มาอีกเร็ว พี่พี่ ผู้สาว เอาโอ้ เอาไอ้น้ำมาใส่ก็ได้
คือมาแป๊บเดียวก็เหงื่อแตกแล้วนะ
มาแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้ว
หนูเนี่ยแหละ
เอาบ่
ร้อนมาก
เดี๋ยวปังปังเด้อ
มันอยากเข้ากล้องด้วยนะเนี่ย
อยากขอกล่องน้ำตินะ
เอาก็แบบ
หญ้าก็บ่เปื่อยปานใดตัวนี้
มันมันแต่แห้งแต่ข้างบนอ่ะ
ฮะ
มันแห้งแต่ข้างบน
เออ
ข้างล่างมันไม่แห้งเลย ไม่มันโดนแดดแต่ข้างบนไงข้างล่างไม่โดน
มันแน่น
น่าจะใช่มันอัดเยอะ
ฟางยังบ่เปื่อย อีกหลาย
ทำไมสองคนนั้นเขาไม่พูดไม่จา เขาไม่พูดไม่จา
ปีหนึ่งหมดแล้วนี่ เป็นปีหมดแล้วสิเปื่อยนี่
พี่แท้ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ สองคนเงียบมาก
บ่าวแทบต้องเจอจักเป๊กหนึ่ง
ถึงจะพูด
เออถึงจะพูด
พูดรัวๆไม่หยุด
เอามาดินะเป๊กหนึ่งไหม เอาแทบเอาอยู่เป๊กหนึ่ง นั่นขนาดบ่ขนาดส่วนดอกยังบ่เบาด้วยนั่น
เห็นไหม ต้องรอให้เมาก่อนนะคะ ต้องสองสามเป๊กถึงจะ
เออสองสามเป๊กเนาะ
พูด ใช่
แม่ แม่นอยู่บ่ อีกสองสามเป๊กเนาะ
แต่ว่าพี่แท็บไม่เชื่อ แต่มันเป็นจริง
อืม
พี่แท็บไม่เชื่อ แต่ว่ามันเป็นจริง ไปดูในคลิปได้ โอ้ย
นี่มีเหนียวเว้ย มีเหนียวขี้งัว ขอบคุณครับพี่บิวถือกล้องให้
คนมาเล่นนี่กัน
ตามภาษาเด็กหน่อยเด็ดเล่นทงหน้า
เล่นไรไม่ขี้งัวบ่
มามาเดี๋ยวสิดึกขี้งัวใส่ตรงแรกนี่เด้อ มาพออันสิดึกขี้งัวใส่ ให้พิงแลนหนีเด้อเด้อเด้อ เอาเด้อเด้อเด้อสองสาม หมู่บ้านเฮามีหยังก็เฮ็ดซอยเดียวกันไปเนาะทุกคนเนาะ เล็กๆน้อยๆไป ซ้ำคำซ้ำมืด อันนั้นก็ปากทางบ้านอาทรง มันโคมทองซอยเก่าเนาะนะเขาไปในซอยบ้านผม บ้านอาทรงกำลังนี่ คือปากซอยนั่นแหละคือทุกคนเคยเห็นในคลิปนั่นแหละ ว่าตามเฮ็ดบ่ปากบ่ตีงเว้ยต่างคนต่างเมื่อยบ่ปากบ่ตีงบ่คน
มันเหือดแตกแล้วครับผม ความร้าย
พยานน่ะส่งเฮ็ดกลางเว้นเนาะ อุ้ย แดดเป็นแดดเด้อนี่ ออกเมื่อบ่ครับ
เพิ่งฮอดค่ะ กับน้องบิว น้องบิวเข้ากล้องแล้วบ่
เอาแล้วนิดนึง
แวะเบิ่ง อั่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังเกาะนี่ ขุดฝุ่นบ่
เล่นเล่นที่ พี่อันบอกว่าพี่อันเล่น
เล่นขี้เหรอ โอ๊ยวิวมันดีแรง
เหียเปียก
อุ๊ย หมาเลาคือจ่อยแท้ <chuckles> คือแล่นดีแท้
ขี้เหียเปียกแน่
เอา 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 มันเดินมาดมเขา ขุดฝุ่นติ ใส่อิหยังนี่ ขุดไปไส ใส่ต้นกล้วย
ขุดขึ้นเราสิไถนา
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดข้าว
พู้นเบิ่งหมาเพิ่นหาว ว้าย <chuckles> คือหาวแท้ หือ เอ้า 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 หันเบิ่ง <chuckles>
หาวหาว
เออ
หาวหาว
อืม
ไอเพ
ชื่ออะไรนะ เพชรเหรอ อุ๊ย เล่นผู้เดียวก็เป็น
มาเล่นกับคนนี้ เจอคน
โอ้ ออกกำลังกายว่าติ
ออกกำลังกาย
เป็นตาเหงื่อแตกค่ะร้อนมากดูนี่
มันร้อนมากเลยนะ
ไหม้หมดแล้วยืน
หมามันจะเป็น
พี่พี่มาตั้งด่านไง
อาทิตย์ผ่านเราก็ วันเสาร์ว่าหั้นก็ไปรับจ็อบนะครับบ่ลืมถ่ายมันเมื่อยแรง
อืม
ไป ไปเสียก่อน อาทิตย์ว่าหั้นก็ไป อาทิตย์ว่าหั้นก็มันก็ไปถางต้นไม้เนาะทุกคนเนาะวันเสาร์แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
อืม ถางต้นไม้ อะไรน้อง
เดี๋ยวสิเอารูปแปะให้เบิ่งเนาะเราไปถางต้นไม้
อืม <chuckles>
เล่นขี้ครับ เล่นขี้งัว
ฝุ่นตัวเลาเอามาเทนี่บ่ มันไหลลงบ่
บ่สิเอาขึ้นเด้เพิ่นสิไถบ่แม่นที่เราเด้นี่
โอ้ เขาให้เก็บติ อืม มันก็เสียดายเนาะ คันสิว่าไถลง
มันเป็นขี้งัวบ่นี่ขี้งัวผสมหญ้า
เออ คือบ่เอาไปปลูก อั่น ผักบอกผักบุ้งแหน่อั่น <chuckles> ขอเลาแหน่จักถุง
โอ้ยอยู่เรือนก็มี
ใน ในอันนั้นจนสิแตกหน่อออกจากถุงแล้วบ่ปลูกจักเทื่อ
อยู่เรือนก็มีเครื่องสอบ
เพิ่นซื้อไปอะนะ อั่น ใน อั่น ผักบุ้ง พู้นเอ็มออนไปไสพู้น
เพื่อนก็มีอยู่ใส่
ไปไส <laughs> คือบ่ตัดผมแหน่เอ็มออนหึ
อ้วนพอแล้ว
เอาฟ้าวเฮ็ด
ตอนเช้าป่าทำคนเดียว
พู้นล่ะให้เพิ่นได้สิแล้วบ่ล่ะมื้อนี้
บ่แล้วดอก
ตอนเช้าป่าป่าทำคนเดียว
บ่แล้ว
มาส่งให้แต่เช้าพุ่นเด้อนี่
บ่ ป๊าด มื้อนี้แฮ่งบ่แม่นสี่สิบองศาบ่
ใช่ป่าเอาอันนั้นบัง
บ่ว่าแล้ว
อ๋อมันจั่งไม่ร้อนเนาะ
สี่สิบ
แล้วก็ทำ
แต่มันก็ไม่มีลมฝนก็บ่ตก <laughs> คาบยาสูบ
ครับยา
ไปรอเบิ่งสิแล้วจักโมง เพราะยามแลงบ่มีแดดมันสิเฮ็ดง่าย
หนูว่าสองทุ่มแน่เลย
เนาะ
แต่ก็ไม่น่า
ไปก่อน
ยังอะส่งนี่ หัวเชื่อยัง
ฮะเติมเติมพลังมาเนี่ย
เดี๋ยวก็หาบ่พออีก
โอ้ย
แต่แต่พยายามขึ้นนั่งไกลเถอะ
พอละครับ
ไปถึงหมดร้านที่กินเขาบ่ได้เด้
เบิ่ง เปียกคักถู
ใช่เหงื่อ โอ้ย ยังปั่นหน้าบ้างได้นี่ปาดเหงื่อบ่นี่
เหงื่อได้ครับพี่น้องนี่เหงื่อได้นี่
โอ้ย
เหงื่อได้นี่
บ่แม่นดอกไปถือไปอันนั้น
ได้
ฮะ
น้ำไว้ของหันน่ะ
เหงื่อได้นี่
บ่
บ่แม่นแน่ผัวเพิ่นสิจ้อยมื้อนี้ละ
โอ้ แก่เมื่อยทุกคนเนาะ
เกี่ยวกางเกงในตายเลย
แล้วเจะคล้าของเจ้าก่อนเขาสิว่ากูโยก
เออมีหลักฐานในที่โยกกว่านี่
อ่ะถือไว้ก่อนน้ำเอ้ยบ่ได้คือเก่า
ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานแน่น
พันยามันประกาศเทื่อน้ำให้
เอาถือไว้ก่อน
เออน้ำมา เฮ้ย
ถือวัดเรา
แก่เมื่อย
มาเจ๊กปีก่อน
เออ
เราสองบีกสามบีกแล้ว
รสหวานรับประทานง่าย
บางบาง
เอา
งานเส้นออกอยู่นี่
เออ
เอ้ย
มันอยากได้เฮียครับว่าเพิ่นไปส่งเฮ็ดนะส่งอยากได้เฮีย
เอาดาบเอา
ได้ยาดีเหงื่อออกแล้วนี่
ว่าจะได้บิดออก
เอ้ย
เกี่ยวกางเกงในเราไปส่งคุณอ่ะ
อืม โอ้ยบ่ว่ารองเท้าบูทเนี่ยเท่โจกเลยแหละ
ฟังเสียง
เอ๊ะ
เออ
ฟังเสียงอ่ะ
อืม เขาไปเกี่ยวหญ้านี่กลับมาเทออกโจกเลยถุงเท้าเปียกเบิด
โอ้ยนายคนเดียว
ฟังเสียง
เอ้ย แนวแก่เมื่อยทุกคน
ไง
นะเอาขึ้นมานะ
เฮ็ดงูเมือดเอาพุ่น ก็เว้นเฮ็ดบ่ได้บ่ดอกเขาไปเฮ็ดงานกันเนาะ ก็คือก็เริ่มมาเฮ็ดซอยกัน โอ้แห้งดีเว้ย
ว่า
นอนกับเมียสองสามคืนนี่เนาะแห้งดีเนาะ แห้ง
ขาอ่อนเนี่ยเนาะ
ว่าสิลอยบ่แม่นตัวนี้
เออ
แห้งแข็งแถวพักผ่อนเดี๋ยวเต็มที่
ขาอ่อนเนี่ยเนาะ
โอ้ แต่ว่านอนกับเมียบ่มีคุณค่าหยังมันแข็งแรงบัดนี้
ขาอ่อนบ่เลยยัน
หืมแม่นอยู่บ่ เฮ้ย
จงปองยางในที่จะก็ขุดหมองอื่นในที่จงปองยางขึ้นใน
เซามีแรงก่อน แล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาอยู่บ้านนะทุกคนเนาะ ทุกคนอาจจะมีเคยคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะ อาจจะเคยถามว่าเป็นหยังเฮ็ดเวียก มีงานประจำอยู่แล้วเฮ็ดเวียกข้าราชการอยู่แล้วอยู่ไทยซี้เนาะเป็นทหารอยู่แล้ว เป็นหยังคือต้อง ดิ้นรนเนาะ เราบ่ได้ว่าเราดิ้นรนนะทุกคนคือคือว่าแบบความหมายก็ เราอยากหาเงินส่วนอื่นเนาะมาบรรเทาพอได้ค่าน้ำค่าไฟจั่งซี้ ก็เลยต้องดิ้นรนแหน่แบบหาเงินทุกทางเนาะเราก็คือว่าเรื่องภาระเราก็มีคือว่านั่นแหละ เราก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถจั่งซี้ เราก็ไปหารับจ็อบ ได้ร้อยหนึ่งสองร้อยมันก็พอได้ตื่มกันพอได้แบบ ซื้อกับข้าวกับน้ำเว้าง่ายง่ายซะเนาะ เพราะผมก็เคยเห็นเม้นต์หนึ่งนั่นแหละเพิ่นว่าคือเป็นหยังคือต้องดิ้นรนคักแท้อิหยังประมาณนี้แหละ ความหมายผมดิ้นรนก็คือนี่แหละก็เพื่อ อนาคตเจ้าของนำแหน่เงินเดือนอาจจะมันเหลือบ่หลายดอกทุกคนเนาะถ้าไล่กับหนี้กับสินแล้วมันเหลือใช้บ่กี่บาท เขาก็บ่บ่บ่อยากเว้าฮอดมันดอกแต่ว่าเราก็อยาก ถ้าไผจ้างหยังก็ไปเบิดไปลุยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหยังผมคือต้องลุยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ล่าสุดวันเสาร์เมื่อกี้ก็ไปรับจ็อบไอ้ ถางต้นไม้หม้องบ้านเก่ามาแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายเนาะบ่ได้เอากล้องไปบัดนี้ กับมันเมื่อยกับมันแดดแรง ไปฮอดก็งานบ่หั้นก็ งานมาที่ได้ไปก็ ไปเฮ็ดแปดโมงเช้าฮอดบ่ายโมงกว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ให้เจ็ดร้อยบาท ลูกพี่ที่ลูกพี่ อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะ ลูกพี่อยู่หม้องเฮ็ดงานนั่นแหละเพิ่นก็เลยให้เจ็ดร้อยบาทจั่งซี้ก็ ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ เฮ็ดงาน สองโมงเช้าฮอด สองโมงเช้าฮอดได้ บ่ายโมงครึ่งนั่นแหละที่ผมเว้าไปบ่หั้นเนาะเว้ากลับไปกลับมาอยู่ ขอโทษเด้อทุกคนเนาะนั่นแหละก็ มันก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าซื้ออยากซื้อกินกับข้าวกับน้ำนั่นแหละความหมายที่ว่าผมดิ้นรนเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจมันเนาะเบิ่งโฆษณาช่วยผมแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะก็ หาเงินซุทางนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะบ่แม่นคนขี้ถี่ดอกแต่ว่าภาระเรามัน มันบีบเราให้ต้องหาเงินหลายหลายทาง ความคิดผมก็คนผู้หนึ่งมันต้องเฮ็ดงานได้หลายหลายทางเนาะทุกคนเนาะ เอาซุแนวนั่นแหละเนาะ ห้าบาทสิบบาทเติมกันมันก็หลายเองเนาะ ไปพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย อาบน้ำนอนบัดนี้